กัญชัยกำเนิดปลอยไลโอกำเนิดผมค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้อายุเยอะขึ้นแล้วค่ะจะมีปัญหาเรื่องผมค่ะแต่ก่อนผมจะดกดำมากเลยตอนนี้ผมจะร่วงแล้วก็บางค่ะส่วนตัวจะเป็นคนผมอยากสูกค่ะและเป็นคนชอบผมตรงแล้วก็ไปยืดผมค่ะพอผนออกมาก็จะเป็นผมเสียแล้วก็ร่วงค่ะได้มาเจอผลิตภัณฑ์ไลโอค่ะตัวนี้สระตัวนี้นวดค่ะต้องใช้ น้ำสระผมเป่าผมไม่แห้งค่ะ mm hmm. ใช้ตัวนี้เลยค่ะแฮ hey i r tonic banlio ค่ะ b a o ค่ะตัวนี้เอาอยู่ค่ะเราใช้แล้วเห็นผลดี